สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้อง Phitta วันนี้หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนูจะมาแกะกล่องสุ่มลาบูบู้อันนี้ค่ะ หนูอยากได้สองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ใครเห็นการ์ดกันบ้างคะ
อุ๊ย
เป็นรูปกบค่ะน้องนะคะ ก็จะมีฐานวางมาให้นะคะ นี่ค่ะฐานวางของน้องนะคะ เดี๋ยวเรานี่คือตัวของน้องค่ะ น้องน่ารักกันไหมคะทุกคน น้องจะมีการ์ดมาให้นะคะ แล้วก็มีชื่อของน้องด้วยค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มแกะอีกกล่องหนึ่งกันเลยค่ะ อีกกล่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ เวลาแกะให้เราดึงนะคะ อันนี้ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันได้เราจะได้ซ้ำหรือไม่ซ้ำกันนะคะ ไม่ซ้ำค่ะ เราได้น้องโรบอทนะคะทุกคน ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูน้องกันเลยนะคะ แกะเลยค่ะ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องเป็นโรบอทสีฟ้านะคะ น้องคือตัวนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ฐานวางให้น้องกบกันเลยค่ะ น้องกบก็จะมีฐานวางนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ